แค่คนคุยคนคั่นเวลาในตอนที่เขานั้นไม่มา สุดท้ายแล้วเธอก็ทิ้งและปล่อยให้ฉันมีน้ำตา คงไม่มีอะไรที่ทำให้เธอนั้นมองมา ก็ฉันมันแค่คนจนไม่มียศถาและเงินตรา
3 2 1สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมา reaction เพลงนะตามคำขออีกเพลงหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นคิวเพลง ชื่อว่าเพลงคนคั่นเวลา นะของเพื่อนบ้านเราเองนะครับ ซึ่งขอเข้ามาเนาะจากในช่องของ สมพลนะครับสมพรนะเปล่านะครับ สมพรนะครับมงตดนะครับที่ ขอเพลงคนคั่นเวลาหน่อยครับครูนะเป็นเพลงสป.ลาวนะครับเพื่อนบ้านเราเองนะเพิ่งออกใหม่เช่นกันครับ โอเคเพิ่งออกมาที่13มิถุนายนนะครับ ก็ประมาณสัก วันนี้คนหนึ่งอัดวันที่28นะครับ ก็เกือบ2อาทิตย์นะครับโหคนดู ก็ เกือบจะ 50,000 แล้วนะครับนะก็ขอมาคนหนึ่งก็จัดให้นะครับกับเพลงนี้นะ คนคั่นเวลานะครับ รู้สึกว่าจะชอบเพลง ของเพื่อนบ้านเราละนะฮะสป.ลาวนะครับ คือเวลา MV เพลงนะครับเนื้อเพลงเนี่ยมันออกมาจาก บ้านๆเลยนะฮะแล้วก็ชีวิตจริงด้วยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวคนหนึ่งก็จะมา reaction เพลงนี้กันนะครับ โอเคก่อนที่จะไป reaction นะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคนหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับ วันนี้ก็ครบ 50,000 Subscriber นะครับดีใจมากเลยนะครับ ก็ เป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะครับ 50,000 sub ก็จะทำเสื้อนะครับก็เดี๋ยวจะออกแบบอยู่นะครับจะทำเสื้อฉลอง 50,000 นะครับอาจจะดูน้อยนะแต่ยิ่งใหญ่กับสำหรับคนหนึ่งแล้วนะครับ เป้าหมายต่อไปอยากได้100,000นะฮะ100,000 sub นะฮะไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะก็ฝากทุกคนช่วยกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ช่วยแชร์ช่วยให้กำลังใจคนหนึ่งด้วยเนาะ นะครับโอเคไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวคุณหนึ่งจะมา reaction เพลงนี้นะฮะ คนคั่นเวลานะครับ ถ้าพร้อมเราไปฟังกันเลยฮะเพลงนี้ พร้อมไป
ฉันเป็นเพียงก็คั่นเวลาในตาตอนเธอไม่มีใคร แต่แชทฉันเป็นประจ มันเหมือนว่าเธอไม่มีใคร ก็คุยกันมาตั้งนานแต่เหมือนว่าเธอไม่มีใจ แชทฉันไม่สำคัญเธอเลยไม่
อืม
ก็ฉันเป็นเพียงตัวคั่นเวลาในตอนที่เธอนั้นเหงากายก็แชทกันเป็นประจำมันเหมือนว่าเธอไม่มีใคร
ดนตรีมีดนตรีด้วย
ก็คุยกันมาตั้งนานแต่เหมือนว่าเธอไม่มีใจ
โอ้มีดนตรีแบบไม่รู้ตัวเป็นอะไรเป็นดนตรีอะไรนะ
แชทฉันไม่สำคัญเธอเลยไม่คิดจะห่วงใยฉันแค่คนคุยคนคั่นเวลาในตอนที่เขานั้นไม่มา
เหมือนกีตาร์ เหมือนซึงอ่ะ
สุดท้ายแล้วเธอก็ทิ้งและปล่อยให้ฉันมีน้ำตา คงไม่มีอะไรที่ทำให้เธอนั้นมองมา
อืม
ก็ฉันมันแค่คนจนไม่มียศถาและเงินตา
อืม
เป็นแค่ตัวคั่นเวลาเวลาตัวเธอเหงาใจ
โอ้โห
ฉันมันคงสำคัญในตอนที่เธอไม่เหลือใคร เมื่อเขานั้นย้อนกลับมาก็ถึงเวลาจะต้องไป
อืม
เธอทิ้งฉันไว้ตรงนี้และปล่อยให้ฉันต้องเดียวดาย
อ๋อน่าสงสารเนาะ คนคั่นเวลาอย่างเงี้ยเออ
ฉันเป็นมนุษย์คนธรรมดาคงไม่มีทางได้คู่เธอสำคัญแค่ยามคืนตอนที่เขาไม่โทรมา
อืม
นึกถึงกันบ้างไหมในยามเวลาไม่คุยกันฉันคงต้องนอนทำใจก็เพราะตัวเธอไม่มองมาบ่แม่นผู้บ่าวบ่แม่นคนฮักตัวอ้ายเป็นเพียงที่พักใจสำคัญแค่บางเวลาก็ตอนที่เขาบ่สนนางฮักเจ้าคนเดียวแต่ว่าตัวเธอไม่มองมาเป็นเพียงตัวคั่นเวลาบ่มีสิทธิ์สิคู่กัน
ดูเพลินเลยนะผมอ่ะ
สร้างมาตัวกันครั้งละมังใจเจ้าสาเจ้าผู้แก้มแดงแดงเจ้าผู้ลืมสัญญาสร้างมาตัวกันครั้งละทิมไว้ปานมาบัดเขาหันกลับมากับปายคือมาเห็นกันครั้งแต่น้อคนงามอ้ายขอถามเจ้าเอาอีหยังเฮ็ดใจ
อืม โอ้ย มีสองคนนะเนี่ย เออ อืม อืม โอ้โห
มาบอกว่าฮักและเจ้าก็ทิ่มอ้ายไป ปานเหยียบหัวใจ
ก็อ้ายเป็นเพียงตัวคั่น
ของอ้าย
อ๋อน่าสงสารเนาะ
เวลาในตอนที่เจ้าบ่มีไผ
บอกว่าฮักแล้วทิ้งเราไป
ก็แชทกันเป็นประจำมันเหมือนว่าเจ้าบ่มีใจ ก็คุยกันมาตั้งนานพอเขากลับมาเจ้าก็ไป หรืออ้ายนั้นบ่สำคัญสิเฮ็ดให้เจ้านั้นเปลี่ยนใจ
ฉันแค่คนคุยคนคั่นเวลาในตอนที่เขานั้นไม่มาสุดท้ายแล้วเธอก็ทิ้งและปล่อยให้ฉันมีน้ำตา คงไม่มีอะไรที่ทำให้เธอนั้นมองมาก็ฉันมันแค่คนจนไม่มียศถาและเงินตา
อื
ในค่ำคืนที่ลมหนาวยังมีแสงดาวและแสงไฟเมฆหมอกในยามเช้ายังมองเห็นดาวอันแสนไกล
ม ชอบดนตรีนั่นน่ะที่ดีดอ่ะ
ตื่นมาในวันนี้บ่มีเจ้าอยู่แล้วสามไว้
กีตาร์เหรอ
สิเฮ็ดจังใดเนาะคนดีตัวอ้ายก็เพียงแค่ทำใจคิดถึงเรื่องวันวานคิดฮอดแต่เรื่องเก่าเก่าคิดฮอดรอยยิ้มของเจ้าในตอนที่เฮานั้นหักกัน
โอ้แนวใหม่มากเลยนะ
อยากให้เจ้านั้นคืนมาแต่มันก็คงบ่มีวันก็เจ้านั้นไปกับมันแล้วทิ้งไว้อยู่ตรงนี้คิดฮอดเวลาดีๆที่สองเราเคยมีให้กันคำว่าฮักในวันนั้นมันคงเป็นแค่ลมปากเหตุผลที่เจ้าต้องไปเพราะอยู่กับอ้ายมันลำบากก็อ้ายมีเพียงแค่หนึ่งใจเจ้าเลยก็คงต้องลาจากเป็นเพียงคนธรรมดาบ่มีเงินตราและแหวนทองนวลเดนวลน้องน้องแก้วตาเจ้าคงบ่หันดอกมามองก็เจ้านั้นไปกับเขาแล้วเจ้าคงลืมเรื่องเฮาสองเป็นเพียงคนคั่นเวลาบ่
โอ้โห เศร้าเศร้าเศร้า อือหือ อื ม เหมือนซึง ภาคเหนือมากเลย
ก็ฉันเป็นเพียงก็คั่นเวลาในตอนที่เธอนั้นเหงากายก็แชทกันเป็นประจำมันเหมือนว่าเธอไม่มีใคร
มีปัญญาสิครอบครอง
ก็คุยกันมาตั้งนานแต่เหมือนว่าเธอไม่มีใจ
ขั้นเวลานอกกาย
หรือแชทฉันไม่สำคัญเธอเลยไม่คิดจะห่วงใยฉันแค่คนคุยคนคั่นเวลาในตอนที่เขานั้นไม่มาสุดท้ายแล้วเธอก็ทิ้งและปล่อยให้ฉันมีน้ำตา
น่าสงสาร
คงไม่มีอะไรที่ทำให้เธอนั้นมองมาก็ฉันมันแค่คนจนไม่มียศถาและเงินตา
อืม ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะฮะเพลงคนคั่นเวลานะครับเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงเพื่อนบ้านเราเองนะฮะของสปป.ลาวที่แนะนำมานะจากคุณสมพรนะครับ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะที่คนหนึ่งดูแล้วก็ คือแบบดูเศร้าๆนะครับคนคั่นเวลานะฮะคั่นเวลาตอนไหนรู้ไหมเมื่อกี้ คั่นเวลาตอน เธอนอกกาย หรือว่านอกกายแฟนเหรอ ไม่มีเธอไม่ใส่ใจอะไรต่างๆเงี้ยโอ้โหแบบ การมีคนคั่นเวลาเนี่ยมันก็ทำอย่างว่านะมันก็ ทำอะไรไม่ได้อะเนาะ ก็เธอแบบ ไม่รักเราอะนะเห็นเราเป็นคนคั่นเวลา เห็นเราแบบว่า เมื่อไม่มีใครคุยหรือช่วงนั้น อยากจะอยู่ ไม่มีใครอะอยากมาหาเราก็มาหาอย่างเงี้ย คือเป็นคนคั่นเวลาที่แบบ เราเป็นตัวอะไรเนี่ย โอ้นี่แหละเพลงเพื่อนบ้านเรานะครับที่แต่งมาเนี่ยบางอย่างมาออกมาอย่าง ชีวิตจริงของความรักของ วัยรุ่นสมัยนี้นะครับยิ่งเพื่อนบ้านเราเนี่ยโอ้โหแต่งเพลงเนี่ยจะแบบ เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับและเพลงออกมาดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง E มนเหรอ <laughs> อ๋อภาษาอังกฤษนะ EMOON แล้วกัน4774นะครับก็ไปติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ ทำเพลงนะในช่องนี้คือในแนวทำเพลงนะครับ ทำเพลงโอ้หลายเพลงด้วยนะเนี่ย ทำเพลงด้วย เพลงนี้ก็ 50,000 คนดูแล้วนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ สำหรับทำช่อง หลัก 3,000 คนติดตามเนี่ย และคนดูถึง 50,000 เนี่ย ถือว่าคุณนี่สุดยอดมากแล้วครับ เป็นกำลังใจให้ครับนะสู้ๆต่อไป มีโอกาสคนหนึ่งก็จะมา reaction เพลง ช่องนี้เรื่อยๆแล้วกันนะ คอยติดตามผลงานเพลงแล้วกันนะครับ ใครที่อยากให้คุณหนึ่ง reaction เพลงไหนก็แนะนำเข้ามานะครับ ให้คนหนึ่ง reaction เพลงนะครับ นะไม่ว่าเพลงจะวิวสูงวิวน้อย หรือให้คนหนึ่งช่วยโปรโมทก็แนะนำมาแล้วกันนะครับ ก็ชอบเวลาเราฟังเพลงมันได้ รสชาติความเป็น ชีวิตจริงมาด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคนแต่งเพลงมาจากชีวิตจริงนะครับ โอเค วันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกัน อย่าลืมกดแชร์กดติดตามช่องคนหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ดูคลิปนี้ด้วยและก็ลืมติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ